สละโสดส่งท้ายปี สองห้าคู่รักคนดังเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานส่งท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันวิวาห์กันแล้ว จะมีคู่ไหนบ้างนั้นมารับชมกันค่ะ อาร์ตพศุตม์และปุ้ยพัชรินเป็นทริปญี่ปุ่นที่หวานสุดๆสำหรับพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์และแฟนสาวอย่างปุ้ยพัชรินเมื่อฝ่ายชายได้เซอร์ไพรส์สุดซึ้งคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางวิวสุดโรแมนติกด้านหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิหลังจากที่ทั้งคู่คบหากันมายาวนานกว่า หก ปีท่ามกลางเพื่อนๆที่ไปเป็นพยานรักในทริปนี้ด้วยเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นหัวใจอย่างมากแฟนสาวของหนุ่มอาร์ตก็ยังได้โพสต์ข่าวดีกับภาพโมเมนต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า just say yes to forever ท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยอย่างมากมายทีเดียวค่ะ ชาวชาวลิตและนิ้งยินดีด้วยอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มตี๋อย่างชาวชาวลิตและแฟนสาวอย่างนิ้งที่ล่าสุดเจ้าตัวได้จัดทริปเที่ยวญี่ปุ่นกับแฟนสาวก่อนที่จะทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานสุดเรียบง่ายท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงคู่ใหม่ของวงการโดยสาวนิ้งได้โพสต์ภาพวินาทีแห่งความประทับใจขณะสวมแหวนเพชรที่นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษสุดซึ้งที่แปลเป็นไทยได้ว่าและฉันก็ตอบว่าตกลงชีวิตของฉันคงไม่สมบูรณ์หากขาดเธอที่รักทำเอาเพื่อนพ้องและแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ บัวนรินทิพย์และวินวีรพันธ์เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเมื่อนางเอกสาวบัวนรินทิพย์ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานขณะที่ไปพักผ่อนทริปญี่ปุ่นสุดโรแมนติกอวดแหวนเพชรเม็ดงามพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุขเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจอย่างมากทีเดียวแถมยังถือว่าเป็นการเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างเป็นทางการอีกด้วยโดยสาวบัวได้โพสต์ภาพสุดหวานนี้ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นขอบคุณและแท็กไปยังฝ่ายชายในขณะที่ก็มีเพื่อนๆร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมายด้วยเช่นเดียวกัน หยดน้ำณัฐดาพรและแฟนหนุ่มทำเอายิ้มกันทั้งครอบครัวเมื่อล่าสุดมีภาพสุดโรแมนติกของน้องหยดน้ำณัฐดาพรลูกสาวคนสวยของนักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญขวัญฤดีและปูอนุวัฒน์ที่ถ่ายคู่กับหวานใจนักธุรกิจริมทะเลจูจุบกันหวานชื่นพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดเป้งยืนยันสถานะสละโสดเตรียมเข้าประตูวิวาห์พร้อมเขียนแคปชั่นสงสัยฉันคงต้องทนอยู่กับคนที่น่ารำคาญที่สุดไปตลอดกาลแล้วล่ะท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลามเลยทีเดียว บุ๊กโอลิฟและแฟนหนุ่มเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวอีกหนึ่งคนสำหรับบุ๊กณัชชารีหรือบุ๊กวงโอลิฟหนึ่งในศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเจ้าของผลงานเพลงดังยังโสดและตอนนี้ก็กำลังจะไม่โสดอย่างเป็นทางการแล้วเพราะว่าล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาประกาศข่าวดีโพสต์โมเมนต์สุดโรแมนติกถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศเกาหลีท่ามกลางบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีและภาพความหวานซึ้งของทั้งคู่พร้อมกับยังปล่อยคลิปสุดสวีทริมทะเลมาให้ได้ชมเป็นพรีเวดดิ้งเบาๆซึ่งก็มีทั้งเพื่อนๆและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ